จากภาพที่น้องๆเห็นนั้น เป็นภาพของสุนัขกำลังจะลากเลื่อนที่มีถุงใส่ของวางอยู่ น้องๆลองตอบสิครับว่า เมื่อสุนัขมีขนาดและจำนวนเท่ากันทั้งสองฝั่ง ออกแรงดึงพร้อมๆกัน จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือไม่
ถูกต้องค่ะ
แรงลัพธ์คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุตั้งแต่สองแรงขึ้นไป โดยจะปรากฏออกมาหลังจากที่วัตถุชิ้นนั้นถูกแรงต่างๆมากระทำ เช่น เมื่อแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์ของทั้งสองแรงจะรวมกันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปเร็วขึ้น เช่น การผลักโต๊ะสองคนในทิศทางเดียวกัน โดยออกแรง 20 นิวตัน เท่ากัน แรงลัพธ์ก็คือผลบวกของทั้งสองแรง ซึ่งก็คือ 20 นิวตัน บวก 20 นิวตัน เท่ากับ 40 นิวตัน นั่นก็คือมีแรงลัพธ์มากระทำต่อโต๊ะ 40 นิวตัน ทำให้โต๊ะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ถ้าทั้งสองแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้นสวนทางกัน หรือมีทิศตรงข้ามกัน โดยค่าของแรงเท่าๆกัน แรงลัพธ์ของทั้งสองแรงจะหักล้างกันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง เช่น การผลักโต๊ะด้วยคนสองคนในทิศทางตรงกันข้าม หรือฝั่งตรงข้ามกัน โดยออกแรงผลัก 30 นิวตันเท่ากัน แรงลัพธ์ของทั้งสองแรงจะหักล้างกันนั่นคือ 30 นิวตัน ลบ 30 นิวตัน เท่ากับ 0 ทำให้ไม่มีแรงใดกระทำต่อวัตถุเลย วัตถุจึงหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่นั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่ามีแรงที่มากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม มีค่าไม่เท่ากัน วัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่มีแรงมากระทำมากกว่า เช่น การผลักโต๊ะด้วยคนสองคนในทิศทางตรงกันข้าม หรือฝั่งตรงข้ามกัน โดยอีกคนออกแรงผลัก 30 นิวตัน และอีกคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามออกแรงผลัก 50 นิวตัน แรงลัพธ์ของทั้งสองแรงจะหักล้างกัน นั่นก็คือ 50 นิวตัน ลบด้วย 30 นิวตัน จะเหลือแรงที่กระทำต่อวัตถุ 20 นิวตัน ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศที่มีแรงผลักมากกว่า ซึ่งก็คือเคลื่อนที่ไปในทิศของคนที่ออกแรง 50 นิวตันนั่นเองครับ หลังจากที่น้องๆรู้จักแรงลัพธ์กันไปแล้ว เรามาดูประโยชน์ของแรงลัพธ์กันนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้น ได้นำแรงลัพธ์มาใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง ในชีวิตประจำวันของเรามีการนำแรงลัพธ์มาใช้ประโยชน์มากมาย ตัวอย่างเช่น การสร้างสะพานแขวน การปั่นจักรยานพ่วง การใช้วัวลากเกวียน ซึ่งเป็นพาหนะในการเดินทางเป็นต้นครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆ จะมาทำกิจกรรมสนุกๆ กันแล้วนะครับ โดยกิจกรรมนี้มีชื่อว่าต่างดาวต่างแดน ถ้าพร้อมแล้วน้องๆ ก็ไปสนุกกันเลยครับ สรุป
แรงลัพธ์คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุตั้งแต่สองแรงขึ้นไป โดยจะปรากฏออกมาหลังจากที่วัตถุชิ้นนั้นถูกแรงต่างๆ มากระทำ เช่น เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์ของทั้งสองจะรวมกันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ เมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศตรงข้ามซึ่งมีค่าเท่ากัน แรงลัพธ์ของทั้งสองจะทำให้วัตถุหยุดนิ่ง เมื่อมีแรงที่มากระทำต่อวัตถุในทิศตรงข้ามมีค่าไม่เท่ากัน วัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศที่มีแรงน้อยกว่า
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ข้อใดเป็นประโยชน์ของแรงลัพธ์ ทำลูกดอกยาง ทำรหัสวิทย์น้ำ สุนัขลากเลื่อน ทำที่ใส่รองเท้าสเก็ต สิ่งของที่มีน้ำหนักมากต้องอาศัยแรงอะไร แรงลัพธ์ แรงต้านทาน แรงโน้มถ่วง แรงดันอากาศ การเล่นชักเกย่อถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเท่ากัน แรงลัพธ์ที่ได้จะมีค่ากี่นิวตัน 0 นิวตัน 1 นิวตัน 2 นิวตัน 3 นิวตัน ข้อใดจะเกิดขนาดของแรงลัพธ์มากที่สุด เด็กสองคนช่วยกันเข็นตู้ เด็กสามคนช่วยกันเข็นตู้ เด็กห้าคนช่วยกันเข็นตู้ เด็กเจ็ดคนช่วยกันเข็นตู้ ถ้ามีแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม โดยค่าของแรงเท่ากัน จะเกิดผลอย่างไร วัตถุไม่เคลื่อนที่ วัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา วัตถุเคลื่อนที่ไปทั้งซ้ายและขวา ในชีวิตประจำวันของเรามีการนำแรงลัพธ์มาใช้ประโยชน์มากมาย ตัวอย่างเช่น การสร้างสะพานแขวน การปั่นจักรยานพ่วง การใช้สุนัขหลาย ๆ ตัวลากเลื่อน เป็นต้นครับ การที่จะเคลื่อนย้ายวัตถุหรือทำให้วัตถุขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากเคลื่อนที่ได้นั้น ต้องอาศัยแรงลัพธ์ เพราะว่าแรงลัพธ์คือแรงที่กระทำต่อวัตถุสองแรงขึ้นไป ซึ่งจะทำให้สามารถออกแรงช่วยกันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น ในการเล่นชักเกยอร์ถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเท่ากัน แรงลัพธ์0นิวตัน เนื่องจากแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุนั้นสวนทางกัน หรือมีทิศทางตรงข้ามกัน โดยค่าของแรงเท่าๆกัน แรงลัพธ์ของทั้งสองแรงจะหักล้างกันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง การที่ค่าของแรงลัพธ์จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ถ้าแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้นเป็นทิศตรงข้ามกัน แรงนั้นก็จะหักล้างกันทำให้แรงลัพธ์มีค่าหักล้างตามค่าแรง แต่ถ้ามีแรงสองแรงหรือมากกว่านั้นมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน โดยออกแรงเท่ากันหรือมากกว่า แรงนั้นก็จะรวมกัน ถ้ามีแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม โดยค่าของแรงเท่ากัน จะทำให้วัตถุไม่เคลื่อนที่ เช่น ออกแรงผลักตู้ โดยทั้งสองฝั่งออกแรงดึง 60 นิวตันเท่ากัน แรงนั้นก็จะหักล้างกัน จะได้ 60 นิวตัน ลบ 60 นิวตัน แรงลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นศูนย์ซึ่งหมายความว่าไม่มีแรงใดมากระทำต่อวัตถุ จึงทำให้วัตถุหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องแรงลัพธ์กันไปแล้ว น้องๆสนุกกันไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องแรงอะไรนั้น น้องๆอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ